ปลูก แต่บักแฟงถ้าพูดกับจนหมากดกนะพูดอ่ะ
อ๋อ
เอาไปแกงบ่
อ๋อ ปุ๋ยประทานเบิดเลย
แมนแมนเพราะอันนั้นอันนั้นพวกผมมันขยำใส่ใส่อันถังแหมแล้วผมก็ตักบัวรดลาดเอา
โอ้ นี่นี่กะหล่ำกะหล่ำอินทรีย์เลยนะนี่นะ
แมนแมนบ่ได้ใส่สารที่มีอย่างเลย
อืม อืม
ปกติมันต้องมีแมงลงเด้อันนี้บ่ลง
จ้า โอ้
พอผมเอาอันเอาน้ำมันลาด
จ้า ได้ได้กี่วันแล้วนี่พี่ชัยกะหล่ำเรานี่
กระลำนี่กับโอ้ย ประมาณจักมือผมบ่ได้นับเด้
หวงหักเนาะปุ๋ยนี่เนาะอืมอืมอืม
แมนแมนแมนโอ้เสียดาย บ่ใส่ซุ่มซี่ซุ่มหาเด้
ปัดโทนะคะบักแข้งบักแข้งนะคะเดือนกุมภานี่แหละค่ะโอ้โหนะคะ โอ้พี่ชัย ไซส์ของประธานจริงๆบ่เนี่ย
แมนแมนบ่ตัว
บ่ให้ดีใจเด้
แมนอันนี้ผมขยำลาดมันวะผมเอาจากถุงที่ผมแซ่ไว้นะเห็นไหมสองถุงนะ
เออ จ้า อ่าอ่าอ่า
แล้วผมก็เอาเศษมันนะมาขยำขยำผมก็มาลาดไว้
เออ
กับอันนี้ที่แรกว่าได้ลาดเพื่อเอามาลาดนี่ต่างกันเด้
จ้า
แต่พวกนี้ผมเจาะหูมันนี่มันได้งามเร็ว
อ๋อ คือเจาะปล่อยลงตามสายน้ำหยดเราเลยใช่ไหม
แมนแมนแล้วแล้วอันใดมันออกคอยผมเจาะให้มันออกแห้งๆนะ
อ่าเพราะว่าต้นมันมันโตแล้วมันอ้วนขึ้นแล้วเห็นนะคะ
น้ำที่ถ่วมไปเลยเด้ แมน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  แมนแมน แมน
โอ้โหเนี่ยค่ะเนี่ยอ่ะต้นมันอ้วนมากเลยค่ะตอนนี้อุ้ยพี่ชัย
แต่แต่คือว่าเปลืองปุ๋ย
คือจากที่ตามทำมานี่นะคะโอ้โหดูนะคะ โอ้โหค่ะนี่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 อู้นะคะพี่น้องขาทั้งอ้วนทั้งไม่ได้ไม่ไม่สูงด้วยนะพี่ชัยนะ
แม่นครับบ่สูง
คือพันธุ์เราแท้ๆก็ไม่สูงอยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ พี่ชัยขานี่อายุมันเท่าไหร่แล้วนี่อายุต้นเท่าไหร่
แต่ปุ๋ยไป น่าจะ สามเดือนบ่เหรอประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนนะไหนไหนลูกฟักที่ว่า
ครับ
นะ โอ้ นี่นี่คือทั้งหมดสามไร่ใช่ไหมคะ
แม่นครับแม่น
สามไร่นะคะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์ใกล้เคียงกันหมดทุกทุกโซนไหมคะ
ครับแม่นแต่อัน
มีโซนไหนที่อ่อนแอไหม
อันนั้นมันมันมันอยู่ไกลว่าสงสัยปุ๋ยมาถึง
<laughs> ต้องช่วยเขาหน่อยคือลาดไง
แม่น
ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยเพราะว่าสายสายมันดึงน้ำไม่ไกลเนาะ
นี่จังอัน อันที่ว่ามันออกจากที่เหี้ยวผมก็สิมาขยำกันลาดเอา
อ๋อวิธีแก้ถ้าตัวไหนไกลมากพอได้เก็บขายได้ตังค์นะต่อเมนไปขยับไปนู้น
ครับแม่น
ต่อเมนขยับไปหาเขานะเพราะว่าตรงนั้นอ้อยพันธุ์รื้อเสร็จก็ปลูกต่อถูกไหม
แม่น ครับแม่นโอ้ยอ้อยนี่
ท่อเมนไปเลย
ผมเห็นสภาพแล้วโอ้ยอย่าได้มาปลูกอ้อยแล้วล่ะ
เออแล้วมะเขือพวงนี่ปลูกง่ายปลูกยาก
ปลูกง่ายอยู่
ว้าวอินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ
ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยใบของประธานหมดเลยนะ
แม่น
อู้นะคะดูลำนะมาทีไรก็ขนลุกขนพองเพราะเราก็ดีใจมากที่สวนมีวินัยให้เราโอ้โหนะคะพี่น้องขาโอ้ชื่นใจค่ะ ดูนะคะมันออกช่อออกดอกกันหมดแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยออกมาแล้วค่ะนี่หนึ่งแขนงนะคะเนี่ยหนึ่งแขนงยังไม่สุดนะคะหนึ่งแขนงยังไม่สุดค่ะเนี่ยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนะคะสิบหกแขนงหลักนะคะสิบเจ็ดสิบแปดโอ้โหไม่ต่ำกว่าสิบแปดถึงยี่สิบแขนงแขนงหลักของเขาที่จะเตรียมออกช่อดอก
เนี่ย จังจังจังต้นน้อยยานว่าท่านหมู่ได้เห็ด้จังซี่
โอ โอ้ แทบไม่มีต้นตายเลยใช่ไหมคะ
มันที่เอาน้ำประทานมาสามเด้
อ่าอันนี้คือตัวเคมนะเออ
นี่ แมนแมน ก็เอามาขยำว่าใส่ปุ๋ยลาด
นี่ติ อืมอืมอืมฝั่งนู้นเป็นผักสวนครัว
แมนแมน
อ๋อฝั่ง
ไอ้ ที่ว่ามันมีสองข้อพิเศษอยู่หั่นล่ะ
แล้วพริกเป็นไงใช้แล้วเป็นไงพริก
งามเด้มากระดกอยู่
นะ โอ้ ว้าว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 แล้วดอกเหรอนั่นน่ะ <laughs> ดอกอะไรพี่ชัยไปทำมันดอกจังเนี่ย ฮะ
มันกับผมกับปล่อยมาแล้วกันนี่แหละ นี่ต้นผักือีผักงูนี่
อ มนะคะเตรียมเก็บแล้วนะคะส่วนนี้รอค่ะรอลุ้นกันห้าโลไหมนะคะ
อันที่เก็บบักแตงไปให้ประธาน
โอ้นะคะนี่ผักสวนครัวใช่ไหมคะโซนนี้พี่ชัยดูพริกดูพริกดูพริกทำไมอือดอกเป็นพวนเลยอ่ะขาวพวนเลยเนาะ อ้ายอ้ายไม่ได้ใช้อะไรอย่างอื่นเลยบ่นี้นอกจากปุ๋ยประธานนี่
แม่นะครับ
โอ้ทุกอย่างเลยนะจากบักแข้งเรามาใส่เลยนะ
แม่ ผมก็เสียจากกันนั่นแหละ
โอ้พี่น้องขา พี่น้องขาไม่มีกุ้งแห้งเลยนะคะไม่มีพริกกุ้งแห้งเลยนะคะดูนะคะ ดูดอกนะคะ ดูดอกนะคะ นู่นะคะใช้ได้นะคะเหลือจากมะเขือพวงฉีดพ่นฉีดพ่นเลยนะคะไม่ต้องกังวลค่ะ โอ้โหทั้งดอกทั้งพวงนะคะ
โอ้แม่ผมดกว่าขนาด
อืม ปาดโถเนาะไอ้
แม่น
โอ
แต่ว่ามันเออใส่ได้อ่ะ
้ ทุกอย่างเนาะพี่
แม่นแม่น
ปลอดภัยเราได้แล้วก็ได้คุณภาพดีด้วยนะ
แม่น คือว่าแม่นแม่นครับ ยาฆ่าแมงยังแทบบ่ได้ฉีดเลยเด้
โอ
ครับ
้ สังเกตแมงหนอนไม่ค่อยลง
ครับอันนี้มองว่าน้ำหัวเลยจนเขียวเลย
อ่าไตรโคเดอร์มาออกจุลินทรีย์มา
แม่น แม่น
นะคะเนี่ยเห็นไหมคะจุลินทรีย์แตกตัวเห็นไหมคะ มันมาเองเลยแล้วมันก็พอมันไปปุ๊บแมงหนอนไม่มาอยู่แล้วค่ะจุลินทรีย์กับหนอนแมลงมันไม่ชอบกันนะคะหนอนแมลงไม่ชอบกินจุลินทรีย์อยู่แล้วค่ะถ้าตรงไหนมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตแล้วก็สามารถขยายเชื้อนะคะหนึ่งแหละเขาก็กินเชื้อราอยู่แล้วนะคะสองคือหนอนแมลงก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะคะพวกจุลินทรีย์นะกินไม่ชอบแล้วตัวเขาก็ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะเพราะว่าจุลินทรีย์ไปช่วยบล็อกนั่นเองนะคะนี่คือข้อดีนะคะเหลือแล้วก็ไปใช้เลยค่ะผักสวนครัวเราเหมือนที่พี่ชัยทำตอนนี้นะคะโอ้โหมะเขือดูสิ กินไม่ทนแล้วมั้งนั่นมะเขือน่ะ
แต่ แม่นแม่นดกแต่มันอันมันแหนบ่ได้ฉีดอันเพียกระจัน
โอ
เพียกระจันดูดกินน้ำเลี้ยงมัน
้ พี่ตัดใบแล้วก็ราดปุ๋ยเราเลยฉีดปุ๋ยเราเลยได้กินอีกหลายรุ่นนั่นน่ะ
อัน แม่นจะจะ
อืม
ประหยัดไว้ใส่บักแข้ง
นั่นไงสุดท้ายแล้วปุ๋ยดีก็ประหยัด <laughs> ห่วงมะเขือพวงใช่ไหม
แม่น เดี๋ยวบักแข้งอยู่ว่าได้ขาย